สวัสดีครับมาพบกับแม็กไทม์นะบิ๊กซีระยองนะครับวันนี้ผมจะพามาเปิด unbox กล่องนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของ YSS เอ่อ YS นะครับเป็นโช้ครุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับสำหรับ YS E Series นะครับเป็นรุ่นโมโนนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่มาเติมเต็มในช่องว่างระหว่าง YS ดี ที จี Sport กับตัว YSZ Series นะครับเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนนะครับทาง YS นะครับทำรถทำโช้คขึ้นมาก็จะเป็นระบบ Twin Tube อย่าง ดี ที จี Plus ที่ปรับ หก ระดับ ดี ที จี Sport ที่ปรับ เจ็ด ระดับ แล้วก็กระโดดข้ามรุ่นไปเป็น YSZ Series เลยนะครับที่เป็นตัวโมโนปรับได้ถึง สามสิบ ระดับนะครับ และตัวนี้นะครับมาเติมเต็มช่องว่างที่หายไปของ Z ของตัว YS นะครับก็คือ YS E Series รุ่นโมโนนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นโมโนปรับไม่ได้นั่นเองนะครับและราคาก็อยู่เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ถูกกว่าตัว E Series เกือบครึ่งเลยนะครับแต่ต่างกันแค่ตรงที่ว่าปรับไม่ได้แค่นั้นเองแต่ยังมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมพามา unbox นะครับถึงจะปรับไม่ได้แต่มันก็มีลูกเล่นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวตัว E Series กันพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ยังไม่เห็นของจริงท่านผู้ชมก็ยังไม่เห็นของจริงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มต้นที่ตัวกล่องก่อนเลยนะครับตัวกล่องตัวนี้ดีไซน์มาคล้ายๆกับตัว Z Series เลยนะครับก็จะเป็นโช้คมาพร้อมกันสี่ต้นเลยนะครับตัว E Series นะครับจะเหมือนตัว Z Series ตรงที่ว่าไม่แบ่งขายไม่แบ่งแยกหน้าหรือหลังนะครับจะขายยกเซตหน้าหลังครบไปเลยไม่มีการแบ่งนะครับไม่เหมือนรุ่น ดี จี Plus กับ ดี จี Sport ที่สามารถแยกได้แต่ตัวนี้ไม่แยกนะครับเหมือน Z Series เลยโอเคครับมาดูที่กล่องกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกล่องกันดูแล้วเราจะดูตัวโช้คกันเป็นยังไงนะครับเปิดออกมาก็จะเจอตา YSS เลยนะครับผมกล่องตัวนี้ แล้วก็มีตัวกระดาษตัวตรงนี้เป็นโลโก้ คำไว้นะครับ <coughs> ตัวโช้คตัวนี้นะครับก็ยังรับประกันสองปีเหมือนกับ Z Series ด้วยไม่ต้องห่วงเรื่องการรับประกันเลยนะครับ เบสของสีโช้คตัวนี้นะครับจะเป็นกระบอกเงินนะครับกระบอกเงินหุ้มด้วยปลอกกันสั่นสีส้มนะครับผมสวยงามมากเลยตัวนี้จะเป็นของรุ่น Toyota Fortuner นะครับปี สิบห้า บวกขึ้นไปนะครับตัวกระบอกนะครับทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ทนก็จะทนสนิมด้วยแล้วก็สีสันสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเขามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับตัวโช้คตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับตัวโช้คนี้เป็นระบบโมโนน้ำหนักเหมือนกับ Z Series หนักกว่า Z Series หน่อยนึงเพราะ Z Series เนี่ยอุปวัสดุที่เขาทำเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยเกรดอากาศยานจะมีน้ำหนักบางแล้วก็เบาแล้วก็ทนทานและตัวนี้จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะหนากว่าก็เลยทำให้มีน้ำหนักมากกว่า Z Series นิดนึงครับแต่ก็ถือว่ายังเบาในบรรดาโช้คโมโนทั่วไปเลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับถึงจะปรับไม่ได้อย่างที่บอกไปตั้งต้นนะครับปรับไม่ได้แต่มีลูกเล่นพิเศษของระบบโมโนนั่นก็คือนี่นะครับตรงจุกตรงนี้นะครับเราสามารถถอดออกมาได้แล้วก็ปรับเล่นไนโตรเจนได้ทั้งสี่ต้นเลยนะครับสามารถ control ไนโตรเจนถ้าเกิดรถมันกระด้างเกินไปเราก็ปรับลดไนโตรเจนถ้าเกิดอยากให้มันหนึบขึ้นเราก็เพิ่มไนโตรเจนได้นะครับจะมีค่าสเปคโรงงานที่เหมาะสม กับตัว ที่เราต้องปรับค่าไนโตรเจนที่เข้าไปทางร้านเราก็รับปรับด้วยนะครับตัวนี้นะครับมาบุชก็เป็นบุชยูเรเทนทนทานนะครับตัวนี้ ทนทานแน่นอนนะครับอะไหล่มีเปลี่ยนพร้อมเลยนะครับสำหรับโมโนข้อดีของมันคือสามารถซ่อมได้นั่นเองนะครับ โอเคครับผ่านไปแล้วสำหรับตัวโช้คหลังนะครับตัวนั้นเป็นโช้คคู่หลัง เดี๋ยวเรามาดูโช้คคู่หน้ากันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับโช้คคู่หน้าตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชันที่คล้ายกับ Z Series เลยนะครับนั่นก็คือเป็นโช้ค strut นั่นเองนะครับโช้ค strut คืออะไรนะครับสามารถปรับความสูงได้นั่นเองครับสูงต่ำเนื่องจากการปรับตัว strut ตรงนี้ได้เลย ยกขึ้นโดดลงทำได้หมดใช้คู่กับสปริงเดิมติดรถก็ได้นะครับใช้คู่กับสปริงของ YS ตัว Comfort ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นสปริงยกยี่ห้ออื่นก็สามารถใช้ได้ด้วยกันยังมีความ Utility หรือมีความหลากหลายในการใช้งานมากสำหรับตัว YS ตัว E Series ตัวนี้นะครับมาพร้อมตัว strut แบบเดียวกับ Z Series นะครับทางทางบริษัทแจ้งมาว่าตัวนี้นะครับ E Series มีความคล้ายคลึงกับ Z Series มากแค่จะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่างกันแค่ตรงที่ปรับได้กับปรับไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ด้านหน้านะครับก็ยังปรับไนโตรเจนได้เหมือนกันก็จะอยู่จุกลมด้านนี้นะครับตัวนี้มีรับประกันให้ด้วยนะครับถึง สอง ปีเต็มนะครับเหมือนกันเลยครับหน้าหลังนะครับครบเลยมาบุตมาพร้อมเลยนะครับตัวนี้เป็นของตัวรุ่น Fortuner ครับย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับตัว E Series เปิดตัวใหม่ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับพร้อมติดตั้งตั้งศูนย์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาพบกันที่ร้านแม็กคาวน้ำบีซีระยองได้เลยครับตอนนี้ของเราเข้าแล้วนะครับแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ